สวัสดีครับน้ำโมนะครับธนาพัพผิวคำครับตอนนี้อายุ22ปีสูง185น้ำหนัก60ครับ <c oughs> ไม่ได้หรอได้ <c oughs> อ่ะเรามาเป็นยังไงบ้างครับตอนนี้ฟีดแบบที่พายุก็สำหรับผมถือว่าโอเคมากครับดีมากสำหรับออกมาตอนนี้3 EP แล้วก็ถือว่าเยียบ <c oughs> อันนี้คนก็นเรียกพี่พายุน้องไม่เรียกนโมแล้วใช่ไม่เรียกไม่เรียกนโมแล้วรุ่นพี่เพื่อนน้องเจอเอ้าพี่พายุพี่พายุโอ้ไม่เรียกนโมกันแล้วจริงๆคาแรคเตอร์เป็นยังไงบ้างรครับผมอืมคาแรคเตอร์เป็นคนร่ำรวยรวยรวยนิดน,นึงเล่นนึงแล้วก็เป็นนักบาสครับเลียนเก่งครับผมเหมือนตัวเราหมดเลยไหมคะทุกข้อเหมือนกัะหมดครับยกเว้นรวยยก ความยากง่ายของบทจะเป็นยังไงบ้างครับอืมความยากง่ายบทสำหรับผมบทนี้ถือว่าไม่ยากครับเพราะามันเป็นคาแรคเตอร์ตัวผมเองเลยทั้งเล่นบาสท,ทั้งแบบหลอ่ <c oughs> ออะไรนี้เข้ามากะอืมวุ้ยวุ้ยวุ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยต้องย่าไต้องยังะจริงๆส่วนที่ยากของ,ออง,อง,ทงบทนี่เป็นยังไงบ้างครับ ส่วนที่ยากของบทนี้ก็น่าจะเป็นเล่นซีรีส์ครั้งแรกและแบบยังตื่นเต้นกับกล้องกับบทกับคนเยอะๆเวลาถ่ายแตละซีนครับยังไม่ชินแล้วเราผ่านไปได้ยังไงอะแคว่าเออเราต้องใช้คำามไรแบบนี้ก็เวลาอยู่บ้านก็ฝึกหน้ากระจกแล้วก็พยายามเข้าใจกับบทนั้นแบบว่าให้มากๆว่าอารมณ์ในซีนี้เป็นยังไง ตัวละครนี้ในซีนนั้นจะมีความรู้สึกยังไงกับนักแสดงอีกคนประมานั้นครับจริงๆพอเล่นเรื่องแรกมันความจุได้มีความประมาณแค่ไนครับตอนได้รู้ว่าเออเราจะได้เล่นซีรีส์ครั้งแรกประมาณสูงมากตอนนั้นแบบว่าตอนเข้าซีนแรกก็แบบวิเราจะเป็นตัวทวงคนในซีนนี้ด้วยหรือเปล่าแบบเออเราด้วยความที่เรายังไม่เคยเรียนการสแสดงมามากมีแค่พันผ่านนี่หน,น่อยๆครับผม จำได้มากวันแรกที่เข้าซีนคือฉาซีนที่จะมีสี่คนครับมีเพื่อนเพื่อนฝั่งทีหมดเลยครับแล้วก็เดินเข้าไปในแคมป์เป็นซีนเดินเข้าไปสี่คนเดินพร้อมกันแล้วก็ผมก็ต้องชวนคุยว่าเออเรามาแคมป์ที่เนี่ยดีไหมอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ยครับแบบซีนนั้นก็บทพูดมันยังไม่เยอะก็เลยแบบยังง่ายอยู่ ทีที่พูดแบบเขาอยากให้เราเข้าไปรอหล่ออย่างเงี้ยหรือว่าเข้าไปต้องพูดหรือว่าต้องไปแอคชั่นอย่างเงี้ยหรือว่ารอหล่อเลยยืเฉยเฉยแสดงก็จะแบบว่ารอหล่อพูดเอาแบบมุมหน้ารอหล่อแล้วก็พูดไม่เยอะมากประโยคนน้อยครับประโยคเยอะสุดน่าจะน่าจะซีนที่ทะเลาะกันกับเนยซีนนั้นน่าจะแบบว่าใช้อารมณ์เยอะที่สุดแล้วครับมันยากกว่าธรรมดามั้ยยืนเฉยๆกับต้องพูดยาว พูดพูดยาวๆเอ้ยยังไงดีมันก็ยากคนละแบบถ้าแบบว่ายินเฉยๆแล้วก็เผื่อเขาอาจจะอยากจะได้มุมอื่นหรือแบบเป็นรีแอคแบบว่าธรรมชาติอันนี้ก็จะยากอีกแบบหนึง่งแต่ถ้าเป็นบทยาวๆก็จะแบบมีความกลัวว่าเฮ้ยเราจะพูดบทผิดหรือเปล่ายากคนละแบบจริงๆมันขัดกับชีวิตเลยนะเพราะในชีวิตในติกตอกเราก็พิลมากแต่ว่าตอนในซีรีส์มันต้องแบบว่าใช่จริงๆผมเป็นคนแบบว่าถ้ารู้จกัก สนิทไงผมเป็นคนขี้เล่นอารมณ์ดีอัธยาศัยดีคุย <c oughs> เกงงย่งแบบขี้มั่วมอปนิดนึง <c oughs> อแล้วพอมาอย่างนี้อ่ะมาอย่างนี้ก็ถ้าแบบว่าคุยกัปน,น,นานา <c oughs> ผมเริ่มแบบว่ารู้จักคนอื่นแล้วรู้จักเขารู้จักคนอื่นแล้วผมก็จะแบบว่าคุยเรื่อยๆมั่วมอยหลายๆเรื่องแบบเป็นคนไม่เชิงพูดมากแต่ก็ชวนคุยมากกว่าพูดเก่งพูดเก่งคนพูดเก่งครับไม่ใช่พูดมากพูดเก่ง รงงานกับคนอื่นเป็นยังไงบ้างเพราะเฉพาะแต่เราพอชอก็ใหม่เหมือนกันหมดอันนี้มันสบายใจมาทีวยควาที่มีเก่าอย่างคือพี่เต้แต่เราไม่เจอพี่เต้ใช่ไหมล่ะใช่มันมันมันทีมเป็นยังไงบ้างเพราะว่าน้องอีสองคนต้ากับบอกพอาก็ใหม่เหมือนกันถ้าก็รู้สึกว่าด้วยความที่ใหม่ๆก็แบบไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นก็แบบเหมือนเริ่มเดินไปด้วยกันแต่ต้าก็คือเขาเริ่มมาก่อนแล้วอาจจะแบบว่าเก่งกว่าคนอื่น อย่างพอตอน EP แรก EP ที่เราออกออนแทบไปแล้วเรารู้สึกยังไงบ้างคือแบบ EP แรกตอนแรกก็แบบว่าวิลุ้นมากเลยว่าอุยคนจะชอบเราหรือเปล่าคนจะแบบมีคนฟอลโล่เพิ่มหรือมีคนติหรือมีคนชมว่าแบบว่าอุ้ย acting ไม่ดีเลยไม่แบบอะไรอย่างนี้ไม่เนียนเลยแต่ก็แบบว่าเออมีคนชมแบบเอยน่ารักหล่ออะไรอย่างนี้ทำให้เราแบบมีกําลังใจที่แบบว่าเอออยากจะเล่นฟีเรื่องอื่นต่อไปเรื่อยๆครับ ตกใจไม่คนไม่เปิดวาล์ชุดออกกำลังกายของเราก็นิดนึงก็เปิดวาร์ปชุดออกกำลังกายแบบว่าเออก็เล่นเล่นมาเพื่อแบบว่าโชว์นิดนึงขายของนิดหน่อยต้องมีวินัยครับแบบว่าไม่ใช่แบบว่าเอ้ยเดี๋ยววันนี้ออกกำลังกายดีกว่าแล้วก็เอ๊ะเดี๋ยวค่อยเนี่ยแบบว่า อย่าเดี๋ยวค่อยเหรืออะไรอย่างงี้ก็คือแบบคิดว่าเอ้ยเราจะทําเลยก็ทําเลยใช่กับทุกอย่างเลยไม่เกี่ยวกับแค่ออกกำลังกายคุมมาหารเลยคุมอารหารผมด้วยความที่ผมเป็นคนที่เผาผ่านเร็วอ่ะผมก็คือกินไปเรื่อยเลยวันหนึ่งก็จะกินประมาณ4ี่ถึงห้ามื้อต่อวันแต่ถ้าแบบว่าแต่บางทีก็มีตัวช่วยหลักๆก็คือโปรตีนเมโปรตีนจําเป็นมากต้องมีเวโปรตีนจะช่วยให้แบบว่า กล้ามันขึ้นเร็วแล้วเราก็ต้องเล่นเล่นหนักกว่าที่เราไหวแต่ก็ไม่ใช่หนักจนร่างกายพังครับกินอะไรอยู่นะสี่ท่านนี้ต่อวันกินเออแต่ละมื้อมันกินอะไรบ้างส่วนใหญ่ผมชอบกินเส้นครับพวกพวกผวดเตี๋ยวก็มีอะไรก็ตามข้าวข้าวผมก็กินเยอะนะแต่ส่วนใหญ่แบบเราสั่งข้าวกล่องมากล่องนึงผมก็กินแค่กล่องไหนหมดแล้วก็ไม่กินเลยแล้วพวกของจุกจิกขนมแต่ละวันแบบขนมช็อกโกแลตอะไรอย่างเงี้ยผมก็จะไม่ค่อยกินไม่กินไม่ไม่ไม่กินของทีแก ใช่ไม่ค่อยใช่กินแบบเป็นมือเลยแบบรู้สึกหิวปุ๊บค่อยกินรู้สึกหิวปุ๊บค่อยกินครับแสดงว่าของจริงกนี่คือไม่กินเลยใช่จะกินแเฉพาะตอนแบบดูหนังทำอะไรเล่นๆที่มันว่างๆอะไรอย่างนี้ครับแล้วอย่างเวลาแบบว่าโชว์ที่มันยังพอลต่คนมองว่าเป็นโฟกัสที่กล้ามบอกว่าดูมันเป็นขึปป้นเส้นเลือดเลย <c oughs> ต้องทำมันต้องมันต้องใช้เวลาบิวแค่ไหนมันถึงจะได้ภาพมันออกมาหรือว่าได้ทรงนี้ออกมาอ่ามันก็ใช้เคล็ดลับในการถ่ายรูปแบบให้มันเห็นกล้ามชัดเลยชัดก็คือเงา ใช้เงาช่วยพอเงาเงามันตกปุ๊บมันก็จะเป็นแบบเป็นเงากล้ามขึ้นมาชัดขึ้นแล้วก็เส้นเลือดก,ก็เหมือนกันมันจะปูดขึ้นมาอะไรเวลา,อ,าออกกำลังกายวลาเรากำมอะไรนี้ปุ๊บเส้นเลือดมันก็จะขึ้นครับจริงๆทั้งดน,น,นตังต้งเป้าว่าจะออกกำลังกายแบบตมันตั้งบิวจนแบบมันใหญ่ขึ้นแต่เรามันใหญ่แต่ไม,ม่มีกล้ามชัดแต่มันลีนใช่ใช่ลีนมาเลยชัดกว่าคนอื่นเขาเป้าที่ตั้งเป้าที่แบบว่าจะให้มันใหญ่ขนาดไหนหรือชัดขนาดไหนก็ มันอยู่ที่แบบว่าความพอใจว่าเราใส่เสื้อผ้าแล้วสวยแล้วหรือยังหรือแบบมีคนพูดแล้วว่าพอได้แล้วม,มันเริ่มน่ากลัวแล้วนะครับอาทิตย์หนึ่งกี่วันนะครับยอดฝั่งกกยหรือว่าวันหนึ่งกี่กี่ชั่วโมงอืมอถ้าเริ่มเป็นวันก่อนวันหนึ่งผมจะเล่นประมาณหนึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมงครึ่งถ้านับเป็นอาทิตย์ในเจ็ดวันผมจะเล่นประมาณ้าถ้าขยันเลยก็คือห้าวันแต่ถ้าแบบว่า ติดงานไม่ใช่ไม่ใช่เกเรติดงานแบบไม่ว่างอะไรอย่างงี้ก็ประมาณสาครับเพราะปกติผมจะเล่นล่ยหกหลักแยกกันเป็นสามอย่างก็คือสามวันถ้าวันไหนเหนื่อยก็จะพักวันหนึ่งแล้วก็ค่อยเล่นต่อครับแสดงว่าคือเสพติดกับออกกำลังกายใช่เสจเสพติดเลยแบบว่าสมมติว่างๆอยู่ตื่นมามันจะมีความรู้สึกว่าวันนี้ถ้าเราไม่ออกกําลังกายอะเรายังไม่คอมพีดมันจะไม่มีอันนี้มันจะมีแบบเอ้ยเรายังไม่ออกกำลังกายอะรู้สึกแบบ วันนี้มันไม่คอมพีสเลยอะไร่ัอ้องอับใช่ทุกวันมันคืออยากออกกําลังกายอยากแบบพอเราออกกำลังกายเสร็จปุ๊บมันจะแบบเอ้ยมันจะปวดตรงนี้มันจะปวดตรงนั้นหน่อยเรารู้สึกว่าเออกล้ามเนื้อมันฉีกมันมันน่าจะใหญ่ขึ้นนะจริงๆเรามีแพชชั่นอะไรที่รู้สึกว่าตื่นมาจะต้องออกกําลังกายตื่นมาจะต้องออกกําลังกายเป็นคนแบบรู้สึกว่าถ้าเหงื่อมันออกอย่างเงี้ยขับเหงื่อออกเยอะๆรู้สึกมันเสร็จแล้วมาอาบน้ําเย็นๆ่เงี้ยมันสบายตัวอืมที่เวลาเราไป อ๋อถ้าไปที่ยวไปออกกําลังกายไม่ไม่มีไม่เคยวิ่งตั้งแต่ตั้งแต่ออกฟิตเนสมาผมไม่เคยขึ้นรู้วิ่งเลยไม่เคยขึ้นรูวิ่งเลยอันนี้เราเล่นเองหมปะอืมตอนแรกก็ตั้งแต่เริ่มฟิตเนสมาก็คือมีรุ่นพี่สอนให้ออกท่านุ้นท่านี้ท่านั้นแล้วก็ไปเรียนกับพี่จานเขาก็สอนท่าทีที่ถูกวิธีการโฟกัสจุดตรงไหนว่าตรงไหนมันจะโดนแล้วผมก็เรียนรู้เองจากใน ยูทูบอะไรอย่างนี้ด้วยครับอันนี้ก็เป็นคนได้หรือเปล่าก็ไม่ไม่ขนาดนั้นแต่ก็สามารถเทรนให้เพื่อนได้แนะนําให้เพื่อนได้ว่าเออถ้าเล่นตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ให้มันปวดให้มันรู้สึกอย่างนี้เราสามารถลดพุงลดอะไรได้นะครามันนปวับหรือว่าเมื่อก่อนเมื่่ออกนเป็นคนผอมผอมมากตัวเล็กไม่ไม่มีกล้ามเนื้อใช่ไหมอ่ามีกล้ามเนื้อนิดหน่อยเพราะเป็นนักกีฬาบาสมีมีมีมาคือโยง ใช่ย้งยูผมอมผอมไม่แห้งแล้วแบบไหลแคบอะไรนี้แล้วพอฟีเนตปุ๊บกล้ามมันก็ขึ้นทําให้ใส่เสื้อผ้าสวยขึ้นจริงจริงมันยากไหเพราะว่าด้วยความที่เราผอมมาต่อเนียเราฝาจะบิ้วขึ้นเพราะถ้าคนอ้วนมาปุ๊บก็จะมีขึ้นง่ายกว่ามัน,ม,นมันดีคนละแบบถ้าคนอ้วนนี้พอเล่นปุ๊บอะ่ะมันจะตัวมันจะรู้สึกว่าตัวมันจะใหญ่แต่กล้ามมันไม่ชัดแต่อย่างคนผอมอ่ะเล่นกว่ามันจะใหญ่ขึ้นน่ะมันยากเพราะว่าด้วยความที่เป็นคนผอมเมื่อก่อนผมกินน้อย แบบพยายามยัดยัดย so, so ัดยัดยัดกินเยอะๆก็กลายเป็นว่าผมไม่เน้นกินแล้วผมไปเน้นให้แบบว่าเล่นหนักๆให้กล้ามมันชัดดีกว่าก็เลยเลือกตบบนี้แทนครับจริงๆอยากสตาร์ทล่างนึงเลยรับอยากให้มันอยู่อย่างเงี้ยไปอีกยากมั้ยสตาร์ยากไหมก็มันถ้าแบบมันเริ่มมีขึ้นมาระดับหนึ่งแล้วอ่ะพอเราไปเล่นใหม่อ่ะมันจะขึ้นง่ายกว่าใช่แค่เล่นแบบว่าให้มันหนักขึ้นแล้วก็ ผีขึ้นมันก็จะขึ้นมาชัดครับอย่างเวลาเราลงรูปแบบว่าโชว์เออที่เราไล่มาเนี้ยคนมันวิบิลเยอะมากไปรูมัมันก็ต้องมก็ต้องมีนิดนึงแบบว่าเออนานาทีโชว์อะไรไปทะเลอะไรทะเลเดือนไม่นต้ทะเลเลยในกรุงเทพหนูก็โชว์รูปเอาก็เล่นมาแล้วก็โชว์หน่อยจริงๆมันต้องมีมุมถ่ายมุมประจำอะรี่ว่าเออมุมนี้คืออ่ามันต้องได้มันต้องอะไรเนีย อาจจะแบบว่าหันข้างนิดนึงอะไรอย่างงี้ให้มันเห็นแขนแล้วก็แบบงอขึ้นมานิดนึงมันมีคนจะเล่นมาแบบว่าเขาเรียกยังไงนะแบบมีนำมสอนลงกายหอือไมไม่้ยม่ได้เลยม่ไม่้มไลยไม่้เลยไ่ไ้ยม่้เล่ไเม่ยาม่้เล่าลไมยม่้เลย่้เ่ม่้เย้ม้เยไ้าเลย่้มเมม้เม้เา่้เ่ลังกายแนะน้หา แฟชั่นแฟชั่นสำคัญมากว่าเราออกกําลังกายไปเพื่ออะไรเพื่อหมูกระทะเพื่อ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 กินหมูกระทะได้เยอะอันนี้ก็อันนี้ก็อีกส่วนหนึ่งแต่ว่าเพื่อแบบอ่ะเพื่อคนที่เราชอบเพื่อสุขภาพเพื่อแบบแต่งตัวสวยใช่แบบมองในกระจกแล้วแบบอุยภูมิใจที่เราแบบทําขึ้นมาแล้วสําเร็จอะไรอย่างเงี้าแฟชั่นได้ได้ แต่น้ำมไม่ตกใจทำไมเพราะหลายคนรู้จักเราจากการที่เราชมวันนี้อืมไม่ไม่ค่อยตกใจแล้วถ้าเป็นเมื่อก่อนอะยังแบบมีมีเขิน,นเวลาถอดเสื้ออะไรเงี้ยแบบว่าอุ๊ยตัวเราเล็กอะ่ะสู้เขาไม่ได้อะไรอย่างงี้แต่เดี๋ยวนี้เริ่มแบบว่าอ,อมั่นใจขึ้นเพราะว่าออกกำลังกายให้ตัวมันใหญ่ขึ้น,นอย่ดูที่ว่าเรามีสภาพขอมกันเนอะส่วนของสภาเรามีใส่ใช่ไหมปกติ มีสิใครจะไม่มีเสื้อผ้าใส่ละเาเห็นเราเออรูปเป็นรูปมันนานนาที่้ำโมดูรูปนานยังไงเนี่ยนานยังไงเด็นกอดใส่อนไม่มันหลายวันอยู่โชว์แขนไม่มีผลตอการที่เราถ่ายภาพโชว์แต่ะสมมติว่าเราถอดปุ๊บมาไปลูกเลยมั้ย บบปกปติแล้วแต่แล้วแต่เสื้อด้วยแบบเสื้อบางตัวมุมมุมหน้าอะไรอย่างนี้ออบางทีมันาจะแบบช่วยให้ลายเยอะกว่าที่แบบถอดได้ออแล้วถ้าเสื้อแบบนี้ที่เราใส่อยู่เนี้ยที่เราลืมเสื้อข้างในมาเนี้ยมันโอเคมนะั้ยก็เป็นได้ <c oughs> อีกเร <c oughs> ื่องหนึ่งในทิกตอกค,ค่อนข้างจะคอนทราจากในไอจีในทิกตอกค่อนข้างไปทาดแมวมากใช่ใช่จะเป็นทาสแมวรักแมวมากจะรักแมวแบบรักแมวเลย ด้วยความที่แบบว่าน้องขนนุ่มค้ออนหน้าตาแบบเป็นปากอย่างนี้มีจมูกอย่างนี้ตายอย่างนี้ตาโตๆน่ารักก็เลยรักแมวไปหมดจริงๆคือเราขึ้นชอบมันแบบอะไรอือตั้งแต่ไปเจอเพื่อนที่มหลาลัยแล้วที่หอเขาอะ่ะเลี้ยงแมวแล้วแบบไปเล่นกับแมว๊บอุ้ยทำไมน้องน่ารักจังเลยด้วยความที่เคยเลื่อนโซเชียลแล้วเจอรูปแมวอะไรอย่างนี้แล้วแบบอุยน้องน่ารักจังเลยอะไรอย่างนี้ก็เลยตัดใจ ซื้อแมวมาตัวหนึ่งชื่อมาวมลตัวแรกเลยแล้วก็รักมันมาจนถึงตอนนี้หลงมากหลงมากพะน้องขี้อ้อนแอบเอาแต่ใจนิดนึงเราเรารู้ใจมันแค่ไหนอ่ารู้ใจแบบว่ารู้ตอนนี้ถือว่ารู้รู้เลยเวลาแบบมันร้องมาอะไรเงี้ยเออก็คือแบบเอ้ยมนุษย์มาเปลี่ยนน้าให้เราหน่อยเอยมนุษย์ใส่ข้าวให้เราหน่อยอะไรอย่างงี้ใช่แต่ว่ามันก็ไม่น่รักสมุดไปถึงมันขวดเราด้วยใช่นี่ตโดนเอง เพิ่งโดนมาเลยล่าสุดมันผมมีอยู่สองตัวตัวนึ้งชื่อตัวเล็กตอนนี้มันกําลังเหมือนแบบแย่งที่กันเพราะว่าย้ายเข้าไปบ้านใหม่แล้วมันขู่กันตอนนี้มันไม่ชินก็เลยได้แผ่มาอ่ะแล้วเราดูแลมนีังเพราะมันต้องแบบว่าแย่งกันแย่งพื้นที่กันเราจะต้องจัดสรรคุยเดีลูกเรายังไงบ้างตอนนี้ก็ต้องแบบว่าแบบสมมติถ้าเราอยู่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 ด้วยอย่างนี้ปุ๊บมันจะแบบเหมือนแบบ มันยังขู่กันมันไม่กล้าแบบเข้าหากันเหมือนมันเขินกันต้องแบบเวลาเราไม่อยู่อะไรอย่างเงี้ยผมเคยเปิดกล้องดูอะ่ะมันก็แบบมันแบบดมๆอะไรอย่างงี้กันแบบเหมือนมันเชิงถ้ามนุษย์อยู่อะไรอย่างงี้ครับจะไม่ต้องคุยกัแบแมวมืดหรอไม่ดาเอาสิก็แต่ว่าถ้าดาเอาเด้ไฟบาีนจากความเคยชินแต่ความเคยชินที่แบบว่าเออบุคลิกภาพแมวการกระทําของแมวแบบประมาณนี้ก็สังเกตเอาอันละสองตัวมันแตกต่าง สีขาคกับสีต่างๆรู้แล้วที่ถามนิสัยมานิสัยมันรู้สึกว่าอาจจะตัวนึงเงียบหรือตัวนึงแบบว่าเป็นตัวตัวมาเวลมมาเวลมันจะแบบว่ามันจะดุดุแบบดูแบบเป็นพี่หน่อยมีความโตหน่อยตัวเล็กก็จะแบบขี้กลัวแบบขี้กลัวเลยแบบเสียงใดเป่าผมเสียงคนเดินเสียงอะไรก็ตามจะวิ่งหาที่หลบทันทีเลยนิสัยต่างกันตรงนี้เลยตัวหนึ่งจะขี้กลัวตัวหนึ่งก็คือ อยากรู้อยากเห็นไปหมดหเอาใจยากเอาใจยากเอาใจเอาใจยากไหมตัวเล็กต <im ัวเล็กจะเอาใจยากหน่อยเพราะแบบขี้กลัวแบบกลัวไปหมดเลยอะไรอย่างนี้แต่จะขี้อ้อนเวลาถึงเวลานอนเหมือนแบบเราเปิดแอร์ปุ๊บเรามนอนอยู่บนเตียงปุ๊บมันรู้แล้วว่าเราจะนอนมัก็จะมานอนด้วยใช่น้เป็นเจ้าของบ้านแทนเราใช่จริงๆอยากจะมีเพื่อนอีกสักตัวไหมหรือว่าแค่สองตัวพักตอนนี้มีแพนแล้วว่ารุ่นพี่ไม่ใช่มีแพนรุ่นพี่จะ ให้แมวหนึ่งตัวเป็นของขวัญขึ้นบ้านใหม่น้จาจะไม่มีเวลาดูเลยมันหรอก็มีอยู่มีไม่ม <c oughs> ไม่ถ้าเอากมามันก็ต้องสร้างที่โดยเฉพาะให้บ้นดีอืมไม่ไม่ต้องนะครับแต่บ้านมันแบ่งเป็นแบบว่ามีชั้นหนึ่งชั้นสองอแล้วถ้าแบ่งเป็นสองห้องชั้นสามอีกห้องหนึ่งอะไรอย่างนี้ก็จะแบบให้มันวิ่งเล่นทั่วเลยคุณฝันว่าอยากมีแมวสักกี่ตัวจริงๆผมฝันประมาณว่า นี่แหละครับประมาณ3-4ถึงตัวให้แบบมันมีครบคู่เล่นมันอะไรอย่างี้ไม่เหงาเวลาเราไม่อยู่ใช่เพราะรู้สึกว่าแมวเป็นสัตว์ที่สามารถอยู่เองได้โดยไม่มีคนด้วยครับใช่ตอนนี้เพิ่งเรียนจบเลยครับกำลังจะรับปริญญาเดือนกุมภาพันธ์ครับเดือนหน้าเหรอใช่ค่ะใช่ค่ะจบคณะนิเทศศาสตร์ภาพยนตร์ครับผมมหาวิทยาลัยหอการค,ค้าไทยแล้วมีแผนยังไงบ้างวางแผนว่าจะทำอะไรยังไง อืมตอนนี้ยังไม่มีแบบฝันที่แบบว่าจริงจังแต่ถ้าตอนนี้ก็คืออยากเป็นนักแสดงที่เล่นซีรีส์มีงานรีวิวงานเดินแบบงานอะไรต่างๆครับผมาจริงจังกับงานทุก่างเลใช่ครับตอนนี้ก็จริงจังกับงารทเกอยงทุกอย่างสุดท้ายล่าให้ำบุญฝันในประตูก็ฝากติดตามไอจีเลยนะครับผม T h T H A N A P A T underscore ครับแล้วก็ Twitter ธนภพัฒนะไม่มีไม่มีโมแล้วก็ t TikTok นะโมธนภพัฒนครับฝากตัวด้วยครับ